อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้นะครับเราเชิญกลุ่มแม่บ้านนะครับ มาทำ อุปกรณ์ในการทำอาซูรอในวันพรุ่งนี้ นะครับ นี่คืออุปกรณ์ ในการที่จะทำ อาซูรอนะครับ ครับเรามาดูนะครับ กลุ่มสตรีแม่บ้านทั้งหมดนะครับใน ชุมชนยะกังนะครับ ได้ทำอาซูรอนะฮะ คือกิจกรรมนี้นะครับเราทำทุกปีนะครับ เราทำกันทุกปีนะครับ ครับนี่คืออุปกรณ์ ในการทำอาซูรอ นะ สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับนี่ครับ เงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าหน่อย ครับ ครับต่างคนต่างขมักเขม้นกันในการทำนะครับ ครับ อ้าวนี่ครับดูครับ ความสามัคคีอยู่ตรงไหนความสำเร็จมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับต่างคนต่างก็ ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองตลอดนะครับ นี่คือชุมชนยะกังนะครับความร่วมมือร่วมสามัคคีกันนี่กลุ่มแม่บ้านนะครับ ครับอุปกรณ์ในการทำอาซูรอ ครับเรามาดูนะครับ ของที่ขูดก็ขูดไปนะครับของที่หั่นก็หั่นไป ครับ ความสามัคคีจากโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนเทศบาล3นะโรงเรียนเทศบาล3ครับ นี่ก็เยาวชนจากโรงเรียนเทศบาล3นะครับ นี่ครับ สำหรับคุณครูเทศบาล3นะครับเพราะวันอาชูรอตามหลักแล้วเราทำ10กระทะแต่ปีนี้เรามา13กระทะซึ่งทางโรงเรียนเทศบาล3ได้มา ร่วมกิจกรรมกับมัสยิด ด้วยนะครับแล้วก็ได้ส่งอาจารย์ได้ นักศึกษา นะครับมาร่วมกิจกรรม นะครับ เป้าหมายของ อาจารย์โรงเรียนเทศบาล3ที่จะให้ ลูกๆหลานๆใน โรงเรียนได้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมของการทำอาซูรอและวิธีทำนะครับทำกันอย่างไร นะครับ ดังนั้นจึงพาลูกๆหลานๆมานะครับ มาทำกิจกรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นและได้ นะครับได้สอน นะนี่นะครับ ลูกๆหลานๆนะครับจากโรงเรียนเทศบาล3นะครับ ว่าครับเรามาดูวงกว้างกันครับ ว่านะครับก็ยังมีอีกนะครับจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลังทำอยู่ นะครับนี่การหั่นเนื้อนะครับเรามีส่วนผสมเนื้อด้วยนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน่อยครับหันหน่อย แน่ไหนดูไหนดูนี่คนหั่นเนื้อเนี่ยเอาโอเคครับโอเค นี่ครับแบ่งสัดส่วนกันนะครับคนนู้นทำนี่คนนู้นทำหลายสิ่งหลายอย่างเพราะเราก็ต้องใช้ส่วนประกอบของการทำอาซูรอนี้เยอะนะครับ ครับ เรามาดูต่อนะครับว่านี่ก็ ครูนาก็แบกของมานะครับนี่ ดูครับก็ความสามัคคีนะครับคือพลังของชุมชน นะครับ มากันหลากหลายนะครับ ครับ ก็ได้พบปะกันสนุกสนานในการทำกัน นะครับไม่เกี่ยงกันนะครับ เราอยู่ร่วมกัน นะครับเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องช่วยกันซึ่งกันและกันกิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากชุมชนนะครับโดยอิหม่ามเป็นผู้ดูแลมัสยิดนะครับ อิหม่ามเราก็ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็น อิหม่ามที่มี วิสัยทัศน์ดีมากนะครับก็อิหม่ามอาวี นะครับ ชาบูอาวี บินโมนะ ครับ นะครับ ครับอุปกรณ์ ในการทำนะครับ ครับสำหรับ วันนี้นะครับ เราทำ อุปกรณ์ก่อนนะครับก็พรุ่งนี้เราจะมีการกวนอาซูรอต่อ นะครับเราจะกวนอาซูรอต่อ ซึ่ง กลุ่มแม่บ้านเนี่ยครับมาตั้งแต่8 โมงนะครับ8 โมง เช้านะครับตั้งแต่8 โมง มานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสุภาพบุรุษนะครับตอนนี้เตรียมพร้อมในด้าน ที่หุงข้าวนะครับตั้งนะครับ เบซอ อ๋อเบซอทำอะไรครับ ตอนนี้นะครับนี่ก็เตรียม ที่จะหุงข้าวตอนนี้ครับ ครับ นี่ก็ตักน้ำแข็งอยู่ก็ตักน้ำแข็งอยู่ ก็ตกลงว่านะครับพรุ่งนี้นะครับเราก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เห็น วิดีโอชุดนี้นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มาชวนกันกวนอาซูรอนะครับ การเริ่มกวนก็ประมาณสัก6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้านี่เราเริ่มแล้วนะครับก่อไฟแล้วก็คงจะสุกภายในเที่ยง นะครับ ครับวันนี้นะครับผมขอสรุป ภาพวิดีโอเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผมนายราเชนเงาะนะครับกรรมการมัสยิดยามายะอัญญาการ1นะครับ ขอยุด สรุปการ มานะครับ ร่วมมือร่วมใจในการทำ อุปกรณ์อาซูรอวันนี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์